Sport Hero สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X ช่วงของ Sport Hero นะครับอยู่กับสมศักดิ์ดวงเมืองนะครับอดีตนักเซปักตะกร้อทีมชาติไทยเหมือนเดิมนะครับได้รับรู้เรื่องราวในชีวิตการเป็นนักกีฬาตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนกระทั่งก้าวขึ้นมาติดทีมชาติ และก็ถือเป็นหนึ่งในตำนานนักตะกร้อทีมชาติไทยที่สามารถเอาชนะมาเลเซียได้ มาคุยกันถึงเรื่องของชีวิตการทำงานบ้าง ซึ่งพี่โจ้สมศักดิ์ดวงเมืองนั้นเริ่มต้นชีวิตการทำงานอยู่ที่องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยมาโดยตลอด
ชีวิตการทำงาน ผมก็ มีโชคอีกแล้วนะครับ <laughs> นะครับผมสมัยก่อนเก็บตัวน่าจะปี 2528 ที่หัวหมากนะครับแล้วก็มีรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่ซึ่ง เป็นนักกอล์ฟทีมชาติอยู่แล้วแล้วทำงานองค์การโทรศัพท์นะครับ ชื่อพี่พยนต์ด้วงประเสริฐนะครับคือจุดแรกนะครับเขาก็บอกว่านักกีฬาคนไหนอยากทำงานองค์การโทรศัพท์มั่ง ก็ลองเขียนใบสมัครทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวลองไปสอบดูอะไรประมาณนี้ครับ จริงๆแล้ววันนั้นน่าจะผม อาจจะเบื่อการซ้อมมากกว่านะครับก็เลยสมัครบอกโค้ชว่าผมขอไปสอบนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็ไปสอบที่มหาลัยรามคำแหงยังจำได้อยู่เพราะอยู่ติดหัวหมากนะครับวันนั้นผมดีใจมากที่ไม่ได้ซ้อม <laughs> นะครับก็เลยไปสอบก็ไม่คิดว่าจะได้นะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีที่ผู้ใหญ่ของการโทรศัพท์ในยุคนั้นนะครับ ท่านดร.ไพบูลย์ ลิมปพยอมนะครับ ท่านลงนามอยากได้นักกีฬาตะกร้อครับ ก็ถือว่าโชคดีครับได้ทำงานในปี 2529 นะครับถูกบรรจุ องค์การโทรศัพท์ที่จังหวัด ที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับในปีแรกที่ทำงานนะครับ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็ทำงานองค์การโทรศัพท์ได้1ปีก็ขอย้ายกลับเชียงใหม่นะครับเนื่องจากว่า เป็นคนบ้านนอกดีกว่านะครับ อยู่ในกรุงเริ่มเบื่อดูการเดินทางยากลำบากมากนะก็เลยขอผู้ใหญ่ว่าผมขอย้ายกลับบ้านนะครับเนื่องจากว่า อาจจะมีครอบครัวด้วยตอนนั้นแล้วก็ต้องไปดูแลพ่อแม่อะไร ก็ผู้ใหญ่ก็ให้ความกรุณานะครับก็โชคดีครับได้ย้ายกลับเชียงใหม่ในปี 2530 นะครับ